สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและจำนวนโมลของแก๊สนะครับ
อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีลูกโป่งสามลูกนะครับ แล้วก็จะมีกรดโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับ หรือผงฟูนะครับ
แล้วก็มีกรดไฮโดรคลอริกนะครับ แล้วก็ขวดทดลองรูปชมพู่ครับผม
อ่ะวิธีการทดลองนะครับผมให้ใส่กรดไฮโดรคลอริกนะครับ ลงไปในขวดบีกเกอร์รูปชมพู่ อย่างละห้าสิบโอ้แป๊บหนึ่งนะ
Six months later.
เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้นำผงโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับ หรือผงฟูใส่ลงไปในลูกโป่งนะครับผม ในจำนวนที่ไม่เท่ากันนะครับ สีฟ้านะครับจะใส่จำนวนสามช้อนนะครับ มีอะไรมาปาดด้วยอะไรปาดหน่อยคุณรู้เลยใส่เท่าไหร่
สาม
ก็ในลูกโป่งสีเขียวนะครับ จะใส่จำนวนห้าช้อนครับ แล้วในลูกโป่งสีชมพูนะครับ จะใส่จำนวนเจ็ดช้อนครับสกปรกชิบหายอะไรวะเนี่ยห้า เมื่อครบแล้วนะครับให้ไล่อากาศออกจากลูกโป่งครับ แม่งไม่มีแล้ว แล้วก็ครอบลงไปในขวด ลูกชมพู่ เดี๋ยวนะเราไล่อันไหนไป สีฟ้าน้อยสุดใช่ป่ะเราใส่ไป
สีฟ้าน้อยสุดแล้วเหรอ
ชมพูไม่ใช่เหรอ
โอเคใช่
อ่ะนี่ครับเราจะเรียงตาม
น้อย
จำนวนช้อนที่ใส่ไปนะครับ ทางสีฟ้านะครับใส่สามช้อนสีเขียวใส่ห้าช้อนและสีชมพูใส่เจ็ดช้อนครับมาดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกันนะครับ
น้อยก่อน
ใหญ่กันชัดเจนวะเนี่ย โอเค
นี่ลายใหญ่กว่า
จับไว้ จะสังเกตได้นะครับว่าขนาดลูกโป่งใบที่หนึ่งใบที่สองและใบที่สามนะครับจะมีขนาดแตกต่างกัน ขนาดเหล่านี้นะครับขึ้นอยู่กับจำนวน สารโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับที่ใส่ลงไปนะครับผม
จากการทดลองนี้ครับสรุปให้เห็นได้ว่าเมื่อจำนวนโมลเพิ่มขึ้น ปริมาตรแก๊สก็เพิ่มขึ้นตามหรือจำนวนโมลแปรผันตรงกับปริมาตรของแก๊สครับ
ขอบคุณครั
ครับ
บ